สนเท่าไหร่ <laughs> ใช่ครับอ๋อโอเคเกิดวันอาทิตย์มาคนเกิดวันอาทิตย์นะ คนเกิดวันอาทิตย์เอ่อ ตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบสองนะ อ่ะ ดวงรายสัปดาห์นะ การงานเป็นไงการงานในเดือนในสัปดาห์นี้นะ <laughs> เอาก็จริงๆเนาะเออมีเรื่องเดียวแหละที่จะชอบอิจฉา <laughs> อ่ะตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสองการงานใบนี้คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเดินทางนะคะใครที่รองานว่างงานหรือใครที่อยากจะเปลี่ยนงานทำเรื่องโอนย้ายได้ย้ายนะได้ย้ายได้เปลี่ยนแต่ถ้าใครที่แบบว่ารออ่ะตะกี้บอกรองานรองานว่างงานใช่ไหมถ้าเป็นงานเดินทาง ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางไม่ได้อยู่กับที่นะคะได้ แต่ถ้าเป็นงานที่แบบว่าจะต้องประจำนั่งโต๊ะอยู่กับที่รอไปก่อน นะเออนี่ ต่อมา เรื่องการเงินการเงินสัปดาห์หน้าเป็นไง เนี่ยอิจฉาเป็นคนขี้อิจฉา <laughs> ใบนี้ ตำแหน่งเงินได้ไพ่เงินพอดีนะตำแหน่งเงินได้ไพ่เงินพอดีเลยมองว่าเฮ้ยการเงินเดือนในสัปดาห์หน้านะมีเงินเข้าและโชคลาภมาแน่ๆใครที่ชอบเล่นหวยรายวันนะ ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวฮานอยไปเที่ยว เยอรมันอังกฤษรัสเซียอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ อันนี้นะเอาย้ายแม่งย้ายย้ายย้ายเพราะเรื่องเดียวเลยเอาแต่จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันย้ายเรื่องเดียวนี่แหละเรื่องอื่นไม่ค่อยสน นะ เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะคนคนวันอาทิตย์นะดวง ดวงเรื่องการเงินดีนะใช้คำนี้นะดีนะคะต่อมา ไพ่ความรักก็ตรงเรื่องนะ เออ ตำแหน่งความรักก็ตรงไพ่ออกมาตรงเรื่องนะคะความรักในช่วงสัปดาห์นี้รู้สึกเหินห่างหรืออยู่ห่างไกล สำหรับคนที่มีแฟนแล้วมีความรู้สึกเหินห่างยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เออ นะ นี่และก็และก็เนี่ยถ้าเป็นคนที่อ่าเป็นคนโสดหรือมีคนคุยนะคะเป็นคนโสดหรือมีคนคุยใบเนี้ยเรียกว่าคนที่เราคุยหรือคนที่เราหมายตาอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลหรือในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนเขาทำตัวดูห่างๆแปลกๆนะคะเพราะไพ่ใบนี้ดูเหินห่าง นะ แล้วมันเป็นไพ่ของความรู้สึกพอดีเลยเขาเรียกว่าตรงเรื่องอันนี้ก็ตรงเรื่องคือเรื่องเงินนะคะแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยเป็นเป็นไพ่ใหญ่ ทีนี้มาดูไพ่บทสรุปของพ่อ บทสรุปของพ่อเนี่ยงานเงินความรักครบแล้วเนาะ อ่าบทสรุปของพ่อเนี่ยไพ่ใบนี้บอกถึง ความดื้อรั้นนะบอกหวัดดีช็อกโก้บอกถึงความดื้อรั้นนะคะเออใช่ช็อกโก้ ความดื้อรั้นนะเพราะฉะนั้นนะ ในสัปดาห์หน้านี้นะ ค่อนข้างที่จะดื้อไม่ฟังใคร และคิดแบบถ้าเราคิดที่จะทำคิดที่จะไป ต้องทำให้ได้ต้องไปให้ได้ นี่พยากรณ์วันอาทิตย์อยู่ช็อกโก้ นะ แต่แต่เป็นไพ่อุปสรรคแสดงว่ามันคือการเริ่มต้นของปัญหา นะคะ เลยมองว่าเฮ้ยเรา เราต้อง อ่าเขาเรียกอะไรเราต้องแบบฟังคนอื่นบ้างเวลาคนอื่นเขาทัดทานหรือเขาเบรกอะไรอย่างเงี้ยฟังบ้างนะคะ ลุ้นซื้อเรื่องลุ้นซื้อรถเหรอ เดี๋ยวดูบทสรุปกันนะ ซื้อรถนี่หมายถึงทรัพย์สินก็น่าจะอยู่ในตรงการเงินเนาะ แต่ไพ่รถไม่ออกว่ะ อ่ะเดี๋ยว แล้วไพ่สรุปปู่อ่ะไพ่สรุปปู่เป็นดัดตนน่ะมันคือการปรับตัวไง มันคือการปรับตัว เออถ้ามอง ถ้ามองว่าอ่ะวันอาทิตย์อย่าเพิ่งเต็ม อย่าเพิ่งเต็มนะ <laughs> คือเดี๋ยวเดี๋ยวนะกำลังมองว่าถ้าถ้ามองถ้าถามว่าจะซื้อรถเนี่ยลุ้นอยู่ว่าจะผ่านไม่ผ่านมันไพ่บทสรุปเป็นอุปสรรคเนาะ อืมน่าจะแต่ว่ามันแค่ติดปัญหาเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องเอกสารก็ได้นะลองปรับลองแก้ไปก็เดี๋ยวน่าจะผ่านอืมนะคะไม่ฟันธงชัดเจนเนาะ อ่ะทีนี้ทีนี้ทีนี้ แปะเอาบทสรุปมาแปะเรื่องการงาน บทสรุปมาแปะเรื่องการงานนะคะบอกเลยว่าการงาน ถ้าดูบทสรุปเนี่ยดีไหมต้องรู้จักปรับตัว ต่อให้เราโดนย้ายแผนกนะต่อให้เราโดนย้ายแผนกโดนหรือหรือแบบจะย้ายเองหรือจะโดนสั่งย้ายก็เถอะก็ต้องรู้จักปรับตัวแต่มองว่าน่าจะย้ายเองเพราะใบนี้คือความดื้อดึง นะคะน่าจะทำเรื่องเองย้ายเองไปถึงก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานกับสถานที่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะแต่บอกแล้วนะถ้าเป็นงานการงานเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยในสัปดาห์หน้านี้ถ้าใครรองานนะแล้วสมัครงานเกี่ยวกับการเดินทางพวกงานเซลล์งานที่ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่อ่ะงานประสานงานการตลาดอะไรพวกเนี้ยนะเซลล์หรือการตลาดพวกเนี้ยพวกไม่ได้อยู่ออฟฟิศอ่ะ นะพวกเนี้ยมีโอกาสได้แต่ถ้ารู้ว่าเป็นงานประจำที่ ยังไม่ได้สัปดาห์หน้านะคะ อ่ะแปะมาเรื่องการเงินพอแปะเรื่องการเงินการเงินเหมือนจะดีเนาะพอเจอพอเจอไพ่บทสรุปเท่านั้นแหละ บอกแล้วใจเย็นอย่าเพิ่งรีบย้าย <laughs> พอแปะพอแปะมาที่เอาบทสรุปมาแปะการเงินเท่านั้นแหละเฮ้ยการเงินมีติดมีปัญหาเบาๆอยู่นะ ต้องรู้จักปรับตัวนะ อย่าฟุ่มเฟือยเด้อรู้จักเก็บแล้วแดวเด้อ นะความรักล่ะ โอ้ความรัก มีความห่างเหินห่างไกลยังไม่พอ นะ คือคือรู้สึกห่างเหินยังไม่พอเรายังเรายังคิดจะว่าไม่ย้ายละ <laughs> เรายังคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นจริงอย่างที่แบบใครเขาพูดหรอกเราไม่เชื่อเราเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ สุดท้ายก็ต้องมานั่งปรับตัวเอง นะคะเขาเรียกคดีพลิก หน้าไพ่บทสรุปมันยังไม่เลิศหรูอลังการ อืมแต่ไพ่เดี่ยวๆเนี้ยยังเรียกว่าพอพอได้นะเรียกว่าพอได้นะคะทีนี้อ่ะอย่างตะกี้เนี้ยเอ็มถามว่าเอ็มกำลังลุ้นเรื่องรถอยู่พี่กำลังอาจารย์กำลังมองว่าถ้าเรื่องรถเนี่ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ในตำแหน่งของทรัพย์สินมันอยู่ตำแหน่งของการเงินจริงๆใบเนี้ยมันมองว่าได้แต่พอเจอใบนี้เข้าไป เอกสารมีติดขัดแต่ถ้าถ้ามีการปรับเอกสารใหม่หรือเปลี่ยนเอกสารใหม่เข้าไปรออีกอีกสักระยะมีโอกาสผ่าน นะคะขอให้โชคดีจ้ะ นะสำหรับสำหรับ คนเกิดวันอาทิตย์นะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ย้ายแล้ว